คุณกำลังประสบปัญหาอยากได้บิ๊กไบค์สักคันแต่เศรษฐกิจไม่เป็นใจใช่หรือไม่ น้ำท่วม น้ำมันแพง โรคระบาด ค่าเงินอ่อน ปัญหาเหล่านี้จะทุเลาลงได้ เมื่อคุณได้ทำความรู้จักกับ สาม รุ่นบิ๊กไบค์คลาสพันโปรโมชั่นเด็ดดวงจากซูซูกิ มาเริ่มกันที่คันแรกกับ Suzuki Katana ความคลาสสิกที่ทันสมัย ตำนานซูเปอร์ไบค์จากยุค แปดสิบ ที่ยังคงเอกลักษณ์ Japanese ดี เอ็น เอ เอาไว้ โดย Suzuki Katana มีราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีโปรโมชั่นประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีจดทะเบียนพรบ และฟรีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษสำหรับ Suzuki Katana ใครที่กำลังมองหารถ demo ไมล์น้อยสภาพดี ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเท่านั้น รีบด่วนจำนวนจำกัดตามมาด้วย Super Sport Roadster ความน่าเกรงขามตามฉบับ Street Bike ทั้ง Street Sport Model อย่าง Suzuki GSX-S พัน และ Full Fairing Street Sport Bike Suzuki GSX-S พัน F ด้วยขุมพลังขนาด พัน ซีซี พร้อมฟังก์ชันการขับขี่ครบครัน ทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ฟรี gift voucher สองแสน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสุดท้ายกับรถดีกรีแชมป์ Endurance World Championship สองพันยี่สิบเอ็ด รายการที่ขึ้นชื่อด้วยความหฤโหดกับการจัดการแข่งขันต่อเนื่องกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิสูจน์ทั้งสมรรถนะและความทนทานของเครื่องยนต์ เทคโนโลยีที่ส่งตรงจาก MotoGP Suzuki GSX-R พัน อาร์ ราคาเริ่มต้น แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท Suzuki GSX-R พัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มาพร้อมโปรโมชั่น ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองรุ่นนี้ยังมีโปรโมชั่นเด็ดขึ้นไปอีกต่อ สำหรับผู้ที่ต้องการรถ demo ไมล์น้อยสภาพดี Suzuki GSX-R พัน อาร์ ราคาเริ่มต้น หกแสนแปดพันสามร้อย บาท และ Suzuki GSX-R พัน ห้าแสนสามหมื่นสามพันสามร้อย บาท รีบด่วนจำนวนจำกัดอีกแล้ว หรือใครที่กำลังสนใจโมเดลคลาสอื่นๆจากทาง Suzuki สามารถติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายหรือศูนย์บริการ Suzuki Big Bike ใกล้บ้านได้เลย แต่สำหรับ สาม รุ่น Suzuki คลาสพันตามที่ได้บอกมาก่อนหน้านี้อาจจะต้องรีบหน่อย เพราะเหลือจำนวนให้จับจองไม่มากแล้ว รีบมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Suzuki Big Bike คลาสพันในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้น ห้ามพลาดครับ